Hiace มีหรือยัง มีมาแล้วครับ มารับชมไปพร้อมๆกัน ทีนี้ตอนนี้ดีกว่า ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ตัวนี้นะฮะ เป็นรถรถตู้ Hiace นะครับ เครื่อง สองจุดแปด ตัวเกียร์ธรรมดา คือถ้าเกิดอย่างในสิ่งที่เราเรียกกันเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นตัวแบบโม่งน้อยนะครับ รถตู้โม่งน้อย รถตู้สายการบิน มันก็คือตัวรถรุ่นนี้แหละ ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถตู้ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งในครอบครัวดีมาก อันนี้อันแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับ แต่ตัวตัดหมอกเนี่ยยังไม่มี เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับตอนแรกเนี่ยอันคิดว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นตัวเครื่องเล็กนะ แล้วน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนเหมือนกับตัวคอมพิวเตอร์ แต่อันนี้คือมีการเปลี่ยนแล้ว เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด นะครับ เครื่องเดิม เกียร์ธรรมดา หก สปีด บอดี้สวย โครงสร้างดี ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ น็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ คือถ้าเกิดอย่างฝากระโปรงบางตัวเนี่ยมันมีการถอดออกมาเพื่อเก็บสีเก็บความสวยงามเนี่ย อันจะมีการบอกในคลิปนั้นๆอยู่แล้ว คราวนี้เราไม่ต้องพูดพิธีรีตองอะไรกันเยอะครับ เครื่องดีไหม เช็คแบบนี้ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาอย่างที่อันทำอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดเครื่องมันไม่ดีหรือว่าเครื่องมันหลวมเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือเอาไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน ตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับ เพราะนั้นอาจมีการรับประกันโครงสร้าง อาจมีการรับประกันหลังการขาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถทดลองขับตัวจริงที่โชว์รูมเราได้ นี่ก็คือจะเป็นตัวตำแหน่งด้านหน้าสติกเกอร์มอกอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ฝาเดิมๆ ปั๊มอาร์โตต้าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ ของเดิมเลยนะครับ service เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นกว่าตัวของเดิมเยอะ เพราะว่าอย่างการเปลี่ยนตำแหน่งจากเครื่องใต้เบาะมาเป็นตัวเครื่องวางหน้าเนี่ย พอเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้คือมันจะง่ายเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวด้านข้างกันบ้าง อันปรับสภาพเก็บความสวยงามหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยจากตัว Venturi เนี่ยที่เราเคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้ก็คือ Venturi มันจะเป็นสไลด์ซ้ายขวาถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดใน Hiace เนี่ยคือตัวรถมันเล็กกว่า เพราะนั้นเนี่ยคือมันจะสไลด์แค่ฝั่งทางด้านซ้ายมือฝั่งเดียวนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะแปะ อันนี้ อันนี้น่าเสียใจ น่าผิดหวังนะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างคันนี้ดูราคามือหนึ่งเนี่ยราคามันเป็นล้าน ส่วนยางเนี่ย ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ยางปีใหม่ ดอกเต็มๆใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ไฟหรี่พามาอยู่ในตำแหน่งแก้มข้างแบบนี้ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่มันทำออกมาดีมาก นั่นคือการเปิดประตู เห็นไหมฮะ คือรถอะถามว่ารถสูงไหม ในระดับจากพื้นพอขึ้นก้าวไปตัวรถ อันถือว่าไม่ได้สูงมาก แต่มันจะดีอย่างหนึ่งสำหรับบางครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยากให้เขาดังด้านหน้า เพราะว่าอาจจะกลัวในเรื่องของการเมารถ พอเวลาอย่างสมมุติเนี่ย เราเราเราก้าวขึ้นแบบนี้ เราก้าวขึ้นแบบนี้ หรือถ้าเกิดยังไม่ถนัดเนี่ย เราก้าวขึ้นแบบนี้ก่อน แล้วเอามือจับตรงมือโหนเสาเอตรงนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาขาเข้ามาแบบนี้ จบเลย จบเลยฮะ เพราะนั้นสำหรับตัวระดับ ระดับของความสูงจากพื้นเนี่ย แล้วก็การปรับอะไรอย่างพวกนี้อันว่าแม่งเป็นอะไรที่พอดีนะ พื้นที่เนี่ยมันมันมันดีกว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าสำหรับอย่างตัวคอนโซลเนี่ยคือมันทำมาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็นในตำแหน่งแบบนี้ มองถึงตัวหน้ารถเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะมันจะมีในส่วนของมุมด้านซ้าย และมุมด้านขวามือที่เป็นกระจกตัวบานเล็กแบบนี้นะฮะเก๊เก็บของด้านบนแบบนี้ไม่มีอะไรมากฮะโอ้โหยังหุ้มอยู่เลยโตต้าแท้เลยนะฮะส่วนเครื่องเล่นคันนี้จะเป็นของ เจ วี ซี นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบหก speed แต่มี shift lock เกียร์มาให้ ส่วนกระจกเนี่ยบานหน้าก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ด้านบน ตัวเปิดแอร์ตอนหลังก็อยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วก็จะมี traction control มาให้ แต่นี่คืออย่างเนี่ยยังไม่เข้าใจก็คือ มันเป็นตัวเกียร์ธรรมดาทำไมถึงมีการติดตั้ง traction control มา เพราะนั้นพอเวลาเราดูในยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมี สอง แบบ ถ้าเกิดอย่างเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีการลงไว้ว่าเป็น วี เอส ซี นะฮะหรือ ที ซี เอส อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นอย่างตัวนี้พอเวลาเราดูตัวรุ่นย่อยเนี่ยมันต้องจัดไฟแนนซ์ให้ถูกนิดนึง ไม่งั้นลูกค้าดาวขี้แตกแน่นอนนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบสี่ก้านเหมือนเดิม ตัวนี้เปลี่ยนเป็น multifunction นะสวยมาก คือรถมันเป็นแบบนี้ครับ มันจะออกแบบมาเนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบแต่งรถ ถ้าเกิดยังขับเดิมๆเนี่ยมันขับเดิมๆได้นะ แต่บางอย่างมันอาจจะขัดใจเราไปนิดนึง สามารถไปทำต่อหรือว่าต่อยอดในวันข้างหน้าได้นะครับ ส่วนประตูเนี่ยเอ้ย โอ้โหหรือไม่ดูนี่เลย ฝาถังน้ำมัน นี่อยู่ในตำแหน่งนี้ ตัวนี้ บี ยี่สิบ เติมได้ แล้วก็ดีเซลอื่นๆทั่วไป ตัวฝาถังน้ำมันใหญ่นะ ถือว่าใหญ่เลยนะ อยู่ในตำแหน่งด้านข้างแบบนี้เปลี่ยนใส่เป็นพวกแบบฝาคาร์บอนเนี่ยโหสวยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูภายในกันบ้างครับ ตัวประตูอย่างที่อันได้มีการบอกไปมันจะเป็นสไลด์เฉพาะฝั่งทางด้านซ้ายอย่างเดียวข้างหน้าเนี่ย ถามว่าติดไหม ถ้าเกิดอย่างคนตัวใหญ่ติดแน่เดี๋ยวลองนั่งให้ดู ก็จะอยู่ในเชิงประมาณนี้ อยู่ในเชิงประมาณนี้ ตอนที่สอง ตอนที่สองก็อยู่แบบนี้ ถ้าเกิดยังนั่งสองคนในตำแหน่งนี้อันว่าโอเค แล้วค่อยปรับเบาะเอาอีกทีหนึ่ง อ่ามันปรับเบาะได้ ถ้าเกิดในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอย่างอันตัวสูงแบบนี้นะ อันสูงร้อยแปดสิบ นะครับ อันนั่งในตำแหน่งเนี้ยถามว่าอันนั่งได้ไหมอันนั่งได้ ไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างหัวเข่าเนี่ยสำหรับคนตัวใหญ่หัวเข่ามันจะติดไปนิดนึงและสำหรับบางทีอาจจะมีผู้สูงอายุในครอบครัวตรงนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าช่วงตัวนี้คือมันสั้นแต่แต่ถ้าเกิดเป็นเบาะตอนที่สองล่ะ อันนี้พับเอนได้นะ เอนขึ้นเอนลงได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นเบาะตอนที่สองตรงนี้ได้เลย จะเป็นในตำแหน่งนี้หรือจะเป็นตำแหน่งด้านในก็ได้เพราะว่าพื้นที่ในส่วนของตอนที่สองเนี่ยคือช่วงหัวเข่าเนี่ยคือมันจะเหลือเยอะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเหลือค่อนข้างที่จะเยอะที่เหลือเราก็ปรับเอนได้แบบนี้ สบายๆเลย นะครับคือถ้าเกิดอย่างเราเห็นด้านหน้าแล้วรู้สึกว่ามันแคบเนี่ยเราเราก็มามองในลำดับแถวถัดไป ให้มันเป็นในลักษณะประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างแถวสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหลือเหลือเยอะกว่าด้านหน้านิดนึง ไม่ได้เยอะอะไรมากเพราะนั้นในพื้นที่ที่สามารถยืดขาได้ดีที่สุดนั่นคือเป็นตำแหน่งแถวตรงนี้ นะครับตอนหลังเนี่ยมันอาจจะชิดจนเกินไปแต่เหลือกว่าในตำแหน่งด้านหน้า ส่วนถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ย ศีรษะอันแทบถึงเลยเห็นไหม เพราะว่าอย่างพวกนี้คือตำแหน่งตัวรถอะหลังคามันเตี้ยกว่าพวกแบบอย่างแวนโทรี่ เตี้ยกว่าเยอะเพราะนั้นอย่างโฉมนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าไฮเอทหรือว่าเป็นตัวโม่งน้อย นะครับใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยแนะนำมาดูคันนี้ได้เลย ส่วนช่ององช่องแอร์นะครับใช้ได้ปกติปรับระดับความแรงแอร์ ปรับได้เลยนะแต่มันจะไม่ได้ปรับจากตัวเบาะตอนที่สองมันจะไปปรับจากตัวตอนแรกนะครับก็คือปรับระดับความแรงของตัวพัดลมเนี่ยก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนแรกแล้วก็จะมีไฟตอนที่สองแบบนี้มาให้แล้วก็จะมีชุนอยู่ด้านท้ายนะครับอันนี้คือจะเป็นภายในเป็นตัวเบาะหนังสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวเบาะทั้งหมดจะมีสิบสองที่นั่ง เบาะหนังสามแถวสิบสองที่นั่ง มานี่เดี๋ยวตามมาดูด้านท้าย คราวนี้เนี่ยอันลืมเปรียบเทียบให้ดูอย่างหนึ่ง อันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมฮะ ระดับความสูงจากหลังคารถถึงศีรษะเนี่ยเหลือแค่มาอีกนิดเดียวเอง เพราะนั้นตรงนี้อันเลยบอกแล้วว่าถ้าเกิดเราเทียบกับใกล้ๆ Fortuner เนี่ย ในมือสองที่ราคาไม่เกินหลักล้านตัวนี้น่าสนใจ มันเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวได้ดีนะครับ ออกต่างจังหวัดขับใช้งานทั่วไปอะไรอย่างแบบนี้แล้วก็ตัวขุมกำลังเนี่ยมันเป็น สองจุดแปด เพราะนั้นมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจาก Fortuner เลยเพียงแต่ว่าความอเนกประสงค์มันเยอะกว่า Fortuner เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เปิดฝาท้าย นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น แอล อี ดี อันนี้เราก็สามารถ เปลี่ยนได้นะของเล็กน้อยอ่านเปิดดูเฉยๆ แล้วก็ม่านบังดงบังแดดมีมาให้ครบโช้คเนี่ยลักษณะของมันจะใหญ่ขึ้นตัวของเดิมนะครับรอยไข่ปลาเม็ดองเม็ดอาร์คซีลง sealer เดิมหมดเลยนะฮะ แล้วก็น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ ไม่มีชนน่ะรถคันนี้เอาแบบตรงๆเลยเดิมสนิทนะครับส่วนตำแหน่งของเบาะตอนสุดท้ายเนี่ยสามารถพับเก็บได้ แต่จะลองพับให้ดูฝั่งหนึ่ง แต่เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อนพนักพิงศีรษะ พอเวลาเราจะพับเนี่ยเราดึงสลักด้านล่างแบบนี้ พับเอนเอานี่ลง ป้าบ ดึงพนัก อ่า เป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาหูหูตรงเนี้ยเกี่ยวกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับเพราะนั้นเนี่ยสี่ที่นั่งเนี่ยมันจะแบ่งออกมาแบบห้าสิบต่อห้าสิบคือสามารถพับเก็บได้ทั้งสองฝั่งในกรณีที่สมมุติว่าอย่าง ไม่ได้มีผู้โดยสารนั่งตอนนี้ ตรงนี้มันก็ยังเป็นพื้นที่ในการเก็บของหรือว่านั่งได้นะครับ อย่างสมมุติว่าแบบเราอาจจะนั่งด้านบนแล้วเราเบื่อเนี่ยเราก็มานั่งตรงนี้ก็ได้ หาอะไรมาปูสักนิดสักหน่อยให้มันแบบนุ่มๆดีๆหน่อยตรงนี้ก็นั่งได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีนี่พิงอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะ มันไม่ได้มีความเกะกงเกะกะอะไรเลยอ่ะสำหรับตัวเนี้ยเป็นรถที่น่าซื้อมากนะครับ อันเนี่ยไม่อันเคยเห็นแต่รูปแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงว่ามันเป็นยังไงแต่สิ่งที่อันเซอร์ไพรส์นะ นั่นก็คือเครื่องมันวางหน้า นะครับเราเห็นมาตั้งแต่ตัว Commuter สองจุดแปด และเครื่องวางหน้าเนี่ย ความใหญ่ของตัวรถ ความสะดวกสบายของตัวรถที่มันมีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยสำหรับตัวนี้มันเป็นเครื่องการันตีเลยว่าเราเราซื้อ Hiace เนี่ยสำหรับโฉมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะปีเบ็ดไม่แสนสี่ราคาตั้งขายนะฮะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ รถหายากมาก รถหายากมากครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวสักประมาณแสนหนึ่งสวยเลย แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะบอกว่ามีงบไม่ถึงแสนในการดาว ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาท ถ้าเกิดอย่างใครสนใจไฮเอทนะ รีบมาดูรถตัวจริงที่ร้านนะครับ หาไฮเอทอยู่ครับ อยากได้ไฮเอทครับ ไฮเอทมีไหมครับ ณ ตอนนี้อันมีเข้ามาแล้วครับ และต้องการให้ลูกค้าที่ดูอยู่ใน YouTube จองตัวนี้มาแบบโดยเร่งด่วน ทุกคนตอนนี้ที่กำลังดูอยู่มีสิทธิ์เห็นเท่ากันหมด แต่ใครจะเป็นคนที่ยกมือขึ้นและโอนจองมาให้กับอันดอน ตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูกันนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ